มันอยู่เบิ่งทรงเหรอ เฮ็ดกินแบบบ้านๆพี่น้อง สไตล์แบบบ้านๆครับ พี่น้องครับเฮากะอันนี้เป็นกระดูกนะครับที่เฮาเลาะเนื้อออกเบิดแล้วนะครับก็สิได้เนื้อตรงนี้ออกมานะครับเนาะ อ่าก็สิได้เนื้อตรงนี้ออกมานี่พี่น้องเบิ่งเนื้อมัน อันนี้เป็นเนื้อเนื้อตรงหน้าอกนะครับเนื้อตรงหน้าอกนี่ก็จะมีความสดแบบนี้เลย นะครับเนื้อตรงหน้าอกส่วนส่วนชิ้นเล็กๆพวกนี้จะเป็นเนื้อส่วนขาส่วนปีกนะครับแล้วก็จะเอามา สับนะครับ มาสับกันเลยนะครับ เลือดสดๆเท่าขั้นตะไคร่นะครับเนาะ ใส่เลยครับนี่คืออ่ำเป็ด หน้าอกนะเป็ดมัน สองโลครึ่งพี่น้องประมาณนี้ครับ น้ำหนักสองกิโลครึ่งอันนี้จุ่มน้ำเลยเดี๋ยวเบิ่งกัน น้ำห่อนพี่น้องน้ำห่อน <laughs> นี่ครับ เทื่อแรกนะครับที่เฮ็ดเป็ดอี้เหลียงเด้อพี่น้องนะ ครั้งแรกเลยนี่กับเป็ดอี้เหลียงของเรา นี่ครับ เป็นจังไดบุบ่บ่บ่ค่อยได้ลกบ่เคยได้ลกเลยล่ะนี่ เฮ็ดเทื่อแรกครับ ครั้งแรกกับการทำเป็ดอี้เหลียงเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ ลกบ่ยากเด้อล่ะพี่น้องเบิ่งทรงล่ะเดี๋ยวลองเบิ่งครับว่า มันสิเฮ็ดยากบ่เนาะ คลิปนี้ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์เด้อพี่น้องเด้อครับเป็ดอี้เหลียงอันนี้คือเฮาเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคคือจังหนูนาล่ะพี่น้อง ครับ อ่ะมาลองเบิ่งบัดนี้ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ลอกตีนออกก่อนนี่ โอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เป็ดสองโลครึ่งนี่บ่ธรรมดาครับ บ่มันมันสิ แซ่บบ่คือเก่าบ่นะครับเนาะเป็นจังไดสิเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดกินแบบโบราณเด้อพี่น้องเด้อถ้าติดตามเบิ่งว่า ขนเป็ดนี่มันสิหลายครับ หลายกว่าขนนั่นพวกขนไก่ขนไก่เฮ็ดง่ายกว่านี้เป็ดจะเฮ็ดยากจักหน่อย มันเหลือขนแบบนี้แล้วก็เฮาก็ไฟเผาครับ ไฟเผาเลย เดี๋ยวเอา มาที่นี่ก็สิเป็นตะไคร้เนาะใบตะไคร้มาหุบาดนี้ เพื่อความหอมพี่น้องเอ้ย เพื่อความหอมเราก็เอานี่ครับ ใบตะไคร้เนาะ หุหุครับผม หุเลย ฟ้าหลบเร็วๆหลบเร็วๆ หุครับหุให้มันหอม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้ กับใบตะไคร้หุแบบนี้ก็เสร็จเลยพี่น้องบ่ล้างน้ำแล้วเด้ เพราะว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าล้างน้ำมันสิคาวเนาะเอาสูตรนี้นะครับเนาะ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เอาคั่วพี่น้องมาที่นี่คั่ว เสียบเข้าไปแล้วก็เป่าให้มัน ให้มันหนังพองเนาะ เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ ลืมสูตรเหรอ เอาปีกออกก่อนบ่ เอาปีกเอาขาออกเนาะ เฮ็ดจั่งไดวะลืมแล้วเด้ เอาตัดขาซะก่อน ตัดขาแล้วพี่น้องก่อน แล้วก็ถอดเสื้อเนาะ เอานี่ออกก่อนพี่น้อง ปีกออก จ๋า ลูกก็ที่ซอยพ่อลูกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อพี่น้อง ลอกไอ้ถอดเสื้อออกแล้วนะมาเบิ่งเนื้อบัดนี้
ปานชิ้นงัว
ปานชิ้นงัว เนื้อมันอยู่พี่น้องมันพอดีผมว่าบ่ บ่มันหลายจนเกินไปเนาะเนื้อ ครับโอ้คักๆนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งซี้น นี่ครับเบิ่งซี้นนี่ขา คักสด
ปานเนื้องัว
ปานเนื้องัวงามครับ เฮาสิเอาเนื้อไปลาบเนาะพี่น้องเนาะเอาเนื้อไปลาบเอาซี่โครงเอาอิหยังมันก็เอาไปต้มครับกระดูกนะครับที่เฮาเลาะเนื้อออกเบิดแล้วนะครับก็สิได้เนื้อตรงนี้ออกมานะครับเนาะ อ่าก็สิได้เนื้อตรงนี้ออกมานี่พี่น้องเบิ่งเนื้อมัน อันนี้เป็นเนื้อเนื้อตรงหน้าอกนะครับเนื้อตรงหน้าอกนี่ก็จะมีความสดแบบนี้เลย นะครับเนื้อตรงหน้าอกส่วนส่วนชิ้นเล็กๆพวกนี้จะเป็นเนื้อส่วนขาส่วนปีกนะครับแล้วก็จะเอามา สับนะครับ มาสับกันเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับเนาะน้ำเดือดๆเท่ากับเท นี่ลงไปนี่นะครับต้มนะครับใส่ใบมะขามพร้อมโอ้ธรรมดาได้พี่น้องนี่ แซ่บๆเลย เอา อันนี้สูนี้ผมสิต้มเป็นต้มไอ้พวกไอ้เสือมันนะครับกับเครื่องในนะครับเราจังเข้าจังสีเอาไปซอยอีกเทื่อนึงนะครับเนาะนี่นี่สูตรต้มพี่น้อง ถ่าจะเข้าพี่น้องมาที่นี่ระหว่างที่เฮาต้มอยู่นะครับเนาะนี่เฮาก็สิมา อ่าเฮ็ด อ่าเจียวกระเทียมนะครับเนาะอ่าเจียวกระเทียม เฮาก็สิเอามันของเป็ดนะครับเนาะ นี่มันของเป็ดลง เฮาก็สิใส่มันเป็ดนะครับพี่น้องมันเป็ดเลย พอได้น้ำมันได้ที่แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวพี่น้อง เอาได้การนะพี่น้อง เอาเนื้อลงมาผัดเลยนะครับ เอาเนื้อลงมาล้วนครับล้วน รอสักครู่พี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องในนะครับเนาะที่เฮา ที่เฮาต้มไว้นะครับเฮาก็มาซอยครับ ซอย ซอย ตับหวานพี่น้องตับหวาน ซอยหัวใจ ซอย เครื่องในต้มสุกนะครับ แล้วก็ไต ไตครับมาซอยพุ่น โอ้เหี้ยถิ่มพี่น้องเอ้ย นี่ครับหนัง หนังกำพร้า ซอยเลยตอนน้อยตอนใหญ่ก็ มักส่ำใดก็ตอนส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ตอนสั้นตอนยาว อู้ฮ้อน ตอนน้อยตอนใหญ่ผมมักตอนใหญ่ๆครับมันจั่งได้ยำตัว ถ้าเลี้ยงด้วยห้ำแบบนี้ผมสรุปเลยเลยว่า พอดีพี่น้องเนื้อความมันอย่างลงตัวครับ อ่าบ่ได้จำเป็นต้องหัวอาหารหนักสำหรับเลี้ยงเนื้อนะครับเนาะเลี้ยงเฮ็ดเนื้อ มันพอดีเลยพี่น้องสำหรับผมนะครับเนาะ นี่สำหรับผมมันความมันนี่ได้ที่เลยเป็ดประมาณนี้แหละอายุ สามเดือนพี่น้อง พอกินครับผมว่า ใส่เนื้อที่เราล้วนไว้นี่แหละ อันนี้เอาออกก่อนนี่ ตะไคร้ ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันครับสำหรับเครื่องปรุงก็จะมีเกลือเนี่ยแหละครับเกลือใส่ลงไป ชูรสใส่ลงไป ใส่เกลือใส่ชูรสแล้ว น้ำปลาตามพี่น้อง น้ำปลา พริกป่นครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้องพริกป่นนี่ พริกป่น ข้าวคั่วครับ คนพี่น้องคนให้เข้ากัน ส่งส่ง ตามด้วยหอมรวม หอมรวมใบสะระแหน่ นะครับใบมะกรูดนะครับ นี่พี่น้องใส่ลงไปเลย ตามด้วยพี่น้องตามด้วย หอมแดงแล้วก็กระเทียมซอยนิดหน่อยครับผม แล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันพี่น้องแบบนี้ เบื้องหน้าตาสีสันพี่น้องแบบนี้ เอานี่ นี่พี่น้อง หน้าตาสีสันครับ อืม ลาบเป็ด เดี๋ยวซิมมันก่อนพี่น้องฮะซิมมันจะคำ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิดพี่น้องเลยเอาคำใหญ่ๆ ซิมมันกันพี่น้องมาสินัวสิแซ่บซ้ำใดนะครับเนาะนี่ เอา ซาซาให้เบิ่ง สุดยอดครับ เอ้า มาที่นี่เดี๋ยวสิเฮ็ด แบบ คือเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดลาบแล้วแบบนี้ เขาก็สิเอาไปเฮ็ดใส่เลือดพี่น้องเอา มาพี่น้อง มาที่นี่อันนี้คือลาบเป็ด มาเบิ่งอ่ำเป็ดบัดนี้ อ่ำเป็ดเป็นจังได มาเบิ่งพี่น้อง นี่คืออ่ำเป็ดครับ เลือดสดๆเท่าคั่นตะไคร่นะครับเนาะ ใส่เลยครับบัดนี้นี่คืออ่ำเป็ด ผู้ลางคนมักเลือดไหลเลือดลอยก็ แล้วแต่นะครับเนาะ นี่ครับ แดงจึงครึ่ง นี่ครับ นี่พี่น้อง เลือดหวานๆคั่นตะไคร้หอมๆพี่น้อง ทั้งอ่า มันที่มีสูตรเลือดแปลงอันนี้อันนี้อ่ำเป็ดครับบ่แม่นเลือดแปลง ครับอันนี้อ่ำเป็ด นี่ นี่คืออ่ำเป็ดครับพี่น้องสูตรแบบนี้เอาซิมเบิ่งรูปบาทที่นี่เป็นแนวใด อ๋อ มาคำปุ่มๆใหญ่ๆนี่อ่ำเป็ดพี่น้อง โอ้ ครับ อันเป็นสีซื่อดอกพี่น้องเนี่ยบ่แม่นเลือดเด้อสี <laughs> สีแดงครับ อ่ำเป็ดครับผมสูตรอร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ครับผมจำสูตรไม่ได้สูตรมั่วๆครับบ้านๆเฮาเอาแซ่บๆน้ำกันครับ ครับอีกแบบนึงนี่มีรสชาติของหวานเลือดครับ
อาหารเยอะ